สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนจีนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่แอดมาสอนก็คือ มีแรงบันดาลใจมาจากยี่ห้อชาที่เสี่ยวโหเป็นโฆษกแบรนด์นะเสี่ยวโหอีกแล้ว แอดนี่อะไรก็เสี่ยวโหเนาะ อ่ะไม่เป็นไร <laughs> มาเสี่ยวโหเขาเป็นโฆษกแบรนด์ชายี่ห้อหนึ่ง ชื่อว่ารั่งฉานะคะชายี่ห้อนี้เรียกว่ารั่งฉา รั่งฉานะคะรั่งฉา ไม่ใช่รั่งชานะเพราะว่าจริงๆฉากับชาเนี่ยเสียงมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะคะ แต่ว่ามันคือรั่งฉา โอเคค่ะ แต่ก่อนที่จะไปที่รั่งฉา เรามาเรียนรู้คำว่า ฉา กับคาเฟ่ที่แอดโพสต์เอาไว้เมื่อวานว่าจะมาสอนคำว่าฉากับคาเฟ่ก่อน สองคำนี้นะคะ มีเสียงคล้ายภาษาไทยมาก เรามาดูคำว่าฉากันก่อนนะคะ一二三四五六七八九อันนี้มี9ขีดนะคะ พินอินก็คือชื่อตามที่แอดบอกนะคะ เมื่อไหร่ที่มีตัว h อยู่ข้างหลังตัวนี้จะต้องสั่นลิ้นชื่อตัว c ก็คือเหมือนชอช้างชื่อชื่ออาชื่ออาชาเสียงสองชาฉา ตัวนี้อ่านว่าฉา ในภาษาไทยคือชาค่ะเราอย่าไปงงตามภาษาไทยนะ ถ้าคนจีนจะต้องเรียกฉา อ่ะ ทีนี้อีกคำหนึ่ง ฉาตัวนี้ก็คือชานะคะ นิดนึงนะคะในภาษาจีนเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นมีแบบเนี้ย เหมือนรั้ว แอดจะชอบมองว่ามันเหมือนรั้ว เมื่อไหร่ที่มีรั้วแบบเนี้ย ขีดมีรั้วแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคำจีนตัวนั้นจะมีความหมายเกี่ยวกับพวกพืช แต่ไม่ใช่ทุกตัว ส่วนใหญ่ ยกตัวอย่างเช่นมีตัวหนึ่งที่เคยสอนไปบ่อยๆในดอกไม้ไฟก็คือ一二三四五六七อันนี้7ขีดนะคะ7ขีด อันนี้ก็คือเฮออัวอัวเป็นอัววัววัววัวเสียงหนึ่งฮวา ตัวนี้จะแปลว่าดอกไม้ เห็นไหมว่ามีรั้วอยู่ข้างบนเหมือนกัน ส่วนใหญ่ไม่ได้ทุกตัวนะคะ อักษรจีนที่เกี่ยวข้องกับความหมายพืชจะมีรั้วอยู่ข้างบน แอดจำไม่ได้ว่าภาษาจีนเขาเรียก มันจะมีชื่อเรียก แต่แอดจำด้วยเทคนิคของตัวเองว่ามันเหมือนรั้วไม้นะคะ พืชผักต้องปลูกริมรั้ว แอดจำแบบนี้ อ่ะ ต่อไป ฉาแล้ว ต่อไปก็คำว่า คาเฟ่ ตามที่บอกนะคะ คาเฟ่ 一二三四五六七八 ตัวนี้คือ เคอาคา เสียงหนึ่งคา นะคะ ต่อไปเฟย 一二三四五六七八九十11 อันนี้11นะคะ อันนี้ปลา8ขีดนะ อันนี้พินอินก็คือเฟอร์ ตัว F ก็คือ for fun เฟอร์ เอย เอย สระ2ตัว เอย เอย ก็เป็น เอย เสียงหนึ่งเหมือนกัน เฟย เราจะไม่อ่านเฟย ถ้าอ่านเฟยจะออกสำเนียงไทย เพราะมันจะเป็นเอย เอย หนู ลองผัน เอย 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 มันจะเป็นเอย เอย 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 คาเฟ่ ต้องอ่านเป็นคาเฟ่ ไม่ใช่คาเฟย ไม่ใช่เฟยนะคะ ต้องเป็นเฟ เฟ คาเฟ่ คาเฟ่ก็คือมันจะเพี้ยนเสียงมาจากภาษาอังกฤษคือตัวนี้ค่ะ นี่ coffee แอดเขียนฟรีถูกเปล่า อ่ะ coffee ก็คือจะเพี้ยนเสียงมาจาก coffee กลายเป็นคาเฟ่ คาเฟ่ คนจีนจะไม่ยอมเรียกภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ เขาจะมีคำศัพท์ของเขาขึ้นมาเอง ซึ่งจะเป็นแบบว่าหาเสียงที่คล้ายใกล้เคียงกับภาษาจีน เอาภาษาจีนที่มีเสียงใกล้เคียงกับอังกฤษนะคะ มาคิดศัพท์ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเรียนภาษาจีนเนี่ย เราจะต้องคอยอ่านในโลกโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่โลกภายนอกที่ไม่ใช่หนังสือเรียนน่ะ ไปเรื่อยๆ ห้ามตกเทรน เพราะว่าบางทีมันจะมีคำแบบเนี้ยขึ้นมาใหม่ ที่มันเป็นยี่ห้อภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็จะกลายเป็นไปคิดภาษาจีนขึ้นมา ซึ่งมีเสียงใกล้เคียง ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ แอดจะยกตัวอย่าง อันนี้เอาไปนอกเรื่องนิดนึงนะคะ จะยกตัวอย่างคำที่ภาษาจีนที่เขาคิดมาจากภาษาอังกฤษ อันนี้ตอนแรกแอดก็ไม่รู้หรอกคำนี้ จนกระทั่งงง แล้วก็เลยก็ต้องไปหาข้อมูลว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ ก็คือคำนี้ค่ะ 一二三อันนี้3ขีด一二三四五六七八九อันนี้9ขีดนะคะ พินอินก็คือ ซืออันนี้ไม่ต้องสั่นลิ้นเพราะว่าไม่มีตัว s ซืออานอซาน ซาน ซีอีงอ ซิงซานซิง แอดไปเจอในเวยโป๋งงมากเพราะว่าไม่รู้คิดว่ามันแปลว่า3แล้วซิงมันแปลว่าดาวเราก็งงว่าอะไร3ดาว ปรากฏว่าไปหาข้อมูลมันคือยี่ห้อซัมซุงค่ะ เขาไม่เรียกซัมซุงนะคนจีนเขาเรียกซันซิงเวลาไปคุยกับคนจีนเนี่ยเรียกซัมซุงเขาก็ จะงงๆนิดนึงนะคะต้องเรียกซันซิง ยกอีกตัวอย่างอีกสัก2ยี่ห้อนะคะที่ภาษาอังกฤษไม่เรียกคนจีนพี่จีนเขาจะแปลงของเขาเป็นภาษาจีนของเขาก็คือตัวนี้ค่ะ เด็กชอบกิน I เป็นเสียง I เมอไอไมไมหมายหมายไม่เสียงสี่ไม่ อางออ่างเตอ ต่อเต่านะคะ อันนี้เมอ เตออังตังเสียงหนึ่งไม่ตัง เลอเอาเอาเอาก็เป็นเสียงเอา เอา ลาวเหลาไม่ตังเหลา ยี่ห้อไก่อะไรที่เด็กชอบกินไม่ตังเหลา คล้ายเสียงภาษาอังกฤษอะไรคะ ใช่ค่ะแมคโดนัลล์ค่ะ คนจีนไม่เรียกแมคโดนัลล์นะคะ เรียกไม่ตังเหลา โอเคไหมไม่ตังเหลา แล้วก็มาอีกยี่ห้อหนึ่ง เอาสีเขียวแทรกนิดนึง ที่คู่ควร คู่มากับไม่ตังเหลาแมคโดนัลล์นี่ก็คือตัวนี้ค่ะ เขียนเป็นพินอินนะคะ มาข้างล่างนะมี3พยางค์นะ มี3พยางค์ อันนี้เสียงตอนนี้เสียงเออนะคะ เออนอเอินเคอเอินเคินเคินเขินเขิน เขิน เตอเออเตอเตอเออเตอ เตอเต๋อเขินเต๋อ เจอ G E G เขินเต๋อจีเขินเต๋อจี เสียงมันพ้องไม่ใช่ไก่ ตัวหนังสือจีนไม่ใช่ไก่ไก่ ไม่ใช่ไก่เนื้อไก่ แต่ว่าอ่านว่าจีเหมือนกัน เขินเต๋อจีเขินเต๋อจียี่ห้อไก่อะไรที่คู่มากับ แมคโดนัลล์ สองร้านนี้ KFC ค่ะ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนจีนเนี่ย เขาจะบัญญัติ ยี่ห้อมาให้ใหม่นะคะ เพราะนั้นเนี่ยเสมือนกับว่า เราต้องจำคำศัพท์เพิ่ม <laughs> โอเคปะ อ่ะ นอกเรื่องมาไกล วนกลับไปที่ ฉากับคาเฟ่ ฉาตัวนี้อ่ะไม่ได้เป็นเรียนเสียงภาษาอังกฤษ แต่ เราอ่ะน่าจะมาทีหลังเขา เขาฉาเราก็เลยชานะคะ คือไม่ได้เรียนเสียงภาษาอังกฤษ แต่ดันแค่เสียงใกล้เคียงกับไทย ฉา ส่วนคาเฟ่เนี่ยเรียนเสียงมาจากภาษาอังกฤษ คาเฟ่ คาเฟ่นะคะ ฉากับคาเฟ่อ่ะ กลับมา ที่ยี่ห้อ ชาที่เสี่ยวโหเป็นโฆษกแบรนด์ เขาตั้งชื่อยี่ห้อได้ดีมากที่แอดบอก มันมีความหมายที่ดีจริงๆ อ่ะ เรามาดูกัน คำแรกของเขาก็คือ อี เออซานชื่ออู อันนี้5ขีดนะคะ5ขีด แล้วเสร็จก็ใส่ ฉาตะกี้นี่เข้าไป ไม่นับขีดแล้วนับแล้วนะ ตัวนี้อ่านว่า เรอ อางอ ng คืององู เลออางอ ลางหลางหลังล่าง ล่าง ตัวนี้อ่านว่าล่าง ล่างฉา ล่างฉา โอเคไหมคะ เพราะนั้นยี่ห้อที่โฆษกแบรนด์เสี่ยวโหเป็นโฆษกแบรนด์ก็คือ ล่างฉา ล่างฉา ล่างตัวนี้แปลว่าให้ค่ะ ชา ฉาก็คือชา ให้ชา ให้ชา ก็คือเหมือนเราให้ชา อันเนี้ย กับคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่ มันมีต่อ อ่ะ เดี๋ยวแอด สโลแกนของเขาดีมาก สโลแกนเขาขึ้นว่าล่างฉา แล้วหลังล่างฉาเรามาดูประโยคกันนะคะ เดี๋ยวแอด ไอ้นี่มาก่อน แอดภาพ เรามาดูสโลแกนของล่างฉากัน นี่ เดี๋ยวดึงออกมานิดนึง อุ๊ย เดี๋ยวเสี่ยวโหไม่เห็นเสี่ยวโห อ่ะ ไม่เป็นไร เอานี่นะ อ่ะ เดี๋ยวโหครึ่งนึงนะ จะให้ตัวหนังสือใหญ่หน่อย ดูตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สโลแกนของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือรั่งฉาเห็นไหม รั่งฉา นี่ รั่งฉานะคะ ส่วนตัวนี้สโลแกนที่ต่อ ตัวนี้พินอิน เดี๋ยวขออนุญาตเขียนพินอิน แอดเขียนพินอิน อ่านว่า รั่งฉา เห็นไหม ขึ้นด้วยรั่งฉา เผยหนีเหมยอี้เทียน เผยแปลว่าเป็นเพื่อน เป็นเพื่อน หนี่คุณ อะไรมือแอดให้ออกนะ เหมยอี้เทียน ตัวนี้แปลว่าทุกวัน เพราะฉะนั้นสโลแกนของเขาขึ้นด้วยคำว่ารั่งฉา แล้วรั่งฉาก็คือยี่ห้อของเขา โดยเอารั่งฉาที่เป็นยี่ห้อของเขามาแปลงเป็นสโลแกนว่ารั่งฉาแปลว่าให้ชาถูกไหม ให้ชาเป็นเพื่อนคุณทุกวัน แน่ เห็นไหม โดยภาษาอังกฤษเขาก็คืออะไรเนี่ย ขยายนิดนึง รั่งฉา is with you every day ในภาษาจีนก็คือ รั่งฉาเผยหนีเหมยอี้เทียน รั่งฉาเผยหนีเหมยอี้เทียน ประโยคนี้จำเอาไว้ เผยหนีเหมยอี้เทียน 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 เป็นเพื่อนคุณทุกวัน อยู่กับคุณทุกวัน นะคะ ทีนี้เราจะบอกรักผู้ชายยังไง เราก็เปลี่ยนฉาเป็นอะไรคะ วอไง เห็นไหม วอ ร่างวอเผยหนีเหมยอี้เทียน ให้ใครแทนที่จะให้ชาก็ ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกวัน โอเคไหมคะ <laughs> ได้ประโยคบอกรักไปแล้ว อีกประโยคนึงจากรั่งฉา แอดก็วนเข้ามาได้นะ รั่งฉาให้ชาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกวัน รั่งฉาเผยหนี่เหมยอี้เทียน เปลี่ยนเป็น รั่งหว่อเผยหนี่เหมยอี้เทียนนะคะ ก็คือให้ฉัน เป็นเพื่อนคุณทุกวัน เผยหนี่ในที่นี้หมายถึงอยู่เคียงข้างอ่ะ เป็นเพื่อนอยู่เคียงข้างอยู่กับคุณ โอเคไหมเผยหนี่ เผยหนี่นี้ก็เอาไปใช้ได้ 我要陪你ฉันจะต้องเป็นอยู่เป็นเพื่อนคุณ ก็คืออยู่เคียงข้างคุณ โอเค โอเค จบที่คำว่า รั่งฉา เผยหนีเหมยอีเทียน ร่างหว่อเผยหนีเหมยอีเทียน เผยหนีก็คืออะไรคะ เป็นเพื่อนคุณ เหมยอีเทียนทุกวัน โอเคไหมคะ ร่างก็คือให้ โอเค งั้นวันนี้แอดก็ขอจบเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ